สวัสดีครับพบกับปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ
ครับเราอยู่ที่รถบ้านสุขุมวิทสาขาฉะเชิงเทราเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมเนาะเราจะพาคุณผู้ชมไป
ไปทานอะไรดี หากาแฟทานกันครับผม
ไปไหนดี ใช่อ่าอยาก
บ่ายๆอย่างนี้ก็ต้องเติมพลังกันหน่อยนะครับด้วยคาเฟอีนครับผมแล้ววันนี้เราจะไปด้วย
ค่ะ รถ
รถอะไรดีครับคันไหนดี
เชฟโรเลตคันนี้ค่ะ
ครับผม Colorado สี่ประตูคันนี้นะครับ
วันนี้เราจะไปร้านกาแฟชื่อว่าร้าน
ร้านคิงคองครับผมติดตามได้นะครับผม
คิงคองนะคะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ครับผมแล้วครับ โอเคครับผม วันนี้เรามาถึงร้านแล้วนะครับ
ค่ะถึงแล้วร้านคิงคองเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟกินกันดีกว่าเนาะ
จะสั่งอะไรดีนะน้องอ้อม
อืม
หรือเข้าไปดูดูเมนูก่อน
ไปดีกว่า
โอเคครับผมเดี๋ยวตามเข้ามานะครับ
เออ
รีบเข้าครับร้อนมาก
ลงทะเบียน
ผมเชฟโรเลตคันนี้ไมล์อยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งหกพัน
สี่หมื่น
ครับ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหกครับผม
หนึ่งพันหกร้อย อืมนี่ขนาดรถมือสองนะวิ่งน้อยมาก
โอ้โหเหมือนใหม่ครับผมใหม่กว่านี้ก็
คันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะพี่ปุ้ยสามแสน
คันนี้ราคาอยู่สามแสน
แปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
มือสองวิ่งน้อยสี่หมื่นกิโลโอ้ถูกกว่ามือหนึ่งเป็นครึ่งเลยเนาะคันนี้
ครับผมผ่อนสบายๆที่เท่าไหร่ครับน้องอ้อม
คันนี้ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพันแปดร้อย บาทค่ะผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวดด้วยนะ
โอ้สบาย
ที่นี่เขาให้ผ่อนนานมากถ้า
สี่ประตูผ่อนผ่อนสบายเกิน
อืมใช่ ราคาถูกด้วยรถมือสองสภาพแบบเหมือนมือหนึ่งเลย
ครับผมใหม่กว่านี้ก็ต้องออกที่ห้างแล้วครับ ไปตามออกนะครับผมเชฟ ที่หนึ่งครับผม ครับแล้วกลับมาถึงร้านแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราออกไปข้างนอกเนาะไปชิมกาแฟกันนะคะสำหรับเชฟโรเลตคันนี้นะคะ
ครับ ครับผม ถ้าสนใจเชฟโรเลตคันนี้นะครับ ราคาสดอยู่ที่
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะ สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ
ครับผม
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านรถบ้านสุขุมวิทสาขาฉะเชิงเทราค่ะ
จะอยู่เยื้องๆกับบิ๊กซีหนึ่ง
ใช่ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ
ครับผม
สามารถโทรหาอ้อมได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ค่ะ
ครับผมหรือโทรหาปุ้ยได้นะครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับ
ค่ะ หรือลูกค้านะคะติดต่อทางช่องทางเพจของรถบ้านสุขุมวิทได้นะคะ หรือ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะถ้าท่านผู้ชมอยากให้เราพาไปทัวร์ที่ไหนด้วยรถคันไหนภายในร้านเรานะคะ
ครับ
ก็สามารถร่วมสนุกร่วมคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่ได้รับคัดเลือกนะคะ เราก็จะมีของรางวัลแจกให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ